ใครที่กำลังมองหา BM Series 5 ราคาดีๆ และย้ำนะครับว่าราคาดีที่สุดในตลาดแน่นอน TC เราจัดหามาให้แล้วนะครับ กับคันนี้เลยครับผม BMW 530e Luxury G30 ปี 2019 และยังมี BSI เหลือสามารถเข้าศูนย์ BM ฟรีได้ทั่วประเทศเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 cc Plug-in Hybrid และยังสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง 50 กิโลเลยทีเดียวนะครับ ประตูทั้ง 4 บานนะครับให้เป็นแบบ keyless นะครับ และที่สำคัญยังเป็นแบบ soft close หรือประตูดูดไฟฟ้าให้อีกด้วย ด้านหลังนะครับฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้า และสามารถเตะเปิดปิดได้อีกด้วย ด้านในที่เก็บของนะครับกว้างขวางมากๆนะครับเก็บของได้เยอะมากและยังทำเป็น 2 step ได้อีกด้วย มีแถมสายชาร์จไฟมาให้นะครับเพื่อนๆสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลย ภายในนะครับเป็นเบาะหนังดาโกต้าสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับรับสายวางสายได้มี cruise control limit speed ให้ในตัว จอตรงกลางสามารถ touch screen ได้แล้วด้วยนะครับและยังมีโหมดการขับขี่ให้ถึง 3 รูปแบบด้วยกัน Eco Comfort หรือ Sport สามารถปรับใช้ได้เลยนะครับและพิเศษคันนี้ครับด้านหลังนะครับเขายังมีการติดตั้งจอดูวิดีโอมัลติมีเดียต่างๆ ได้จากจอตรงนี้ได้เลยนะครับและสุดท้ายแล้วนะครับมาถึงในส่วนของราคาพิเศษกว่าในตลาดแน่นอน TC เราจัดให้เพียงแค่1,090,000 บาทเท่านั้นเอง ย้ำนะครับ1,090,000 บาท ใครที่สนใจอยู่สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook TC Quality Car หรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยครับผม